ผ้าหมักโคลนสามจกทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยผืนนี้ สีชมพูนุดๆค่ะลายดอกบัวยกสามชั้นนะคะ เป็นผ้าที่ทอมือประณีตค่ะงานละเอียดลายเล็กๆนะคะ ใช้ด้ายเส้นเล็กสวยสบายตาค่ะ สัมผัสแล้วสบายใจค่ะ นี่คือการยกลายนะคะ ซึ่งรายละเอียดแต่ละชิ้นนะคะ แต่ละงานกว่าจะได้มานะคะ หัวซิ่นครูรินเลือกใช้สีชมพูค่ะกับสีเทาเพราะว่าผ้านี่ยืนด้วยสีเทายกด้วยสีชมพูพีชนะคะ อ่า ทอสามครั้งเหมือนกันแบบนี้นะคะ จึงเกิดเป็นผ้าซิ่นหนึ่งผืนค่ะ เพราะฉะนั้นคนทอต้องทอเหมือนเหมือนกันถึงสามครั้งเพื่อให้เก็บรายละเอียดงานได้ดีขึ้นนะคะ จากนั้นก็ นำมาเย็บแล้วก็บุผ้ากาวแบบนี้ค่ะ ครูรินโค้งเย็บเก็บงานบริเวณมุมแล้วเรียบร้อยนะคะ บริเวณนี้เรียกว่าเย็บบ่วงค่ะ เย็บบ่วงหรือ ภาษากลางคือเย็บเป็นถุงเป็นวงกลมนั่นเองนะคะ ผ้าแบบนี้ข้อดีคือน้ำหนักผ้าดีมาก มีความหนักแล้วก็พริ้วไหวเงาวาวคล้ายไหมแต่ดูแลง่ายแบบฝ้ายทั่วๆไปค่ะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เนื้อผ้าดีและสีไม่ตกการันตีว่าเป็นงานทอมือแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ สนใจทักถามไถ่เข้ามาได้เลย ตามหมายเลขโทรศัพท์หรือช่องทางต่างๆที่ให้ไว้นะคะ ผ้าผืนนี้ส่งฟรีให้คุณคุณทั่วประเทศและมีบริการเก็บปลายทางค่ะ สำหรับวันนี้ครูรินต้องนำเสนอผ้าผืนนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ